โอเคนะวันนี้อยู่กับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่น ROV นะครับ แล้วผมก็จะบอกว่า ผมก็จะอัดคลิปวันละ2คลิปนะครับ ลงคลิปวันละ2คลิปนะครับ ก็ เสาร์จันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ ลงวันละ2คลิป แล้วก็วัน เสาร์กับอาทิตย์ก็ยังไม่แน่ใจว่าลง3หรือ4คลิปนะครับ บางทีก็3บางทีก็4นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV อย่างนี้เห็นนะครับ ผมเวล11นะครับ โอเค ผมจะเล่นให้ดูเป็น นั่นแหละ แล้วกัน จะพูดอะไร เล่นอะไรดี เล่นแล้วกันเนาะ <coughs> พอดีไม่ค่อยสบายด้วยครับ ไปเล่นเลย รอสักครู่นะครับ
My spear shall deliver justice.
ฮัลโหลฮัลโหล โอเค ไม่มีใครตอบกลับมาเลยครับ ไป
We shall fight together on the battlefield.
คนไทยเปล่าเนี่ย คนไทยเหรอ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เจอเพื่อนใหม่นะครับ ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยผมค่อยถามนะครับ ตอนนี้ผมใช้รุ่นอะไรล่ะครับหลายคนนะครับถามในเฟซว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ ใช้ Vigo นะครับ VWIKO นะครับ ก็ Vigo นะครับ อ่านอย่างนี้เนาะ อ่านยังไงไม่รู้ แต่ผมอ่านได้แค่ Vigo เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นเกม Minecraft นะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เหลือค่า50เมื่อไหร่ผมจะแจก Minecraft นะครับ ไม่พูดเลยวะ ไม่ได้ยินเลย เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
Only the
มันแหลกมากครับ เพื่อเอ้าเดินไปแล้ว โอเค ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมไลค์ subscribe นะครับ ก็จะแจกรหัส Classic Action VP4 นะครับ โอเคบ๊ายบาย